ก็สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูข้อสอบ PAT 1รอบกุมภา63กันต่อเลยเนาะเรามาเฉลยกันต่อเลยนะข้อนี้เป็นบทฟังก์ชันบ้างนะครับ ก็เขาให้นะครับ r เนี่ยแทนเซตของจำนวนจริงนะครับ แล้วก็ f เนี่ยเป็นฟังก์ชันนะครับจาก r ไป r แล้วก็ g ก็เหมือนกันนะ r ไป r เหมือนกัน แล้วก็ให้เงื่อนไขนะมา 3 ข้อนะครับ ข้อกขค ลองมาดู แล้วก็ให้สมการนี้มาด้วยนะครับ ก็คือเอาง่ายๆ เราต้องแก้หา a มาให้ได้นั่นแหละนะถึงเราจะทำข้อนี้ได้ มาดูกัน ก่อนอื่นนะครับ เราจะเห็นว่า พี่จะเริ่มจากสมการเนี่ยคอควายก่อนเนี่ยเดี๋ยวจะเขียนมาก่อนนะ แนวนี้ก็เคยออกนะครับ ในข้อสอบเก่าเนี่ย ปีเก่าๆเนี่ยเคยออกนะ ก็เคยออกมาหลายครั้งแล้วแหละนะ แล้วก็มาออกอีกทีปีนี้ เราเริ่มจากสมการนี้นะครับ โอเคไหมให้เป็นสมการที่ 1 ก่อน แล้วเราจะเห็นว่า ข้อเงื่อนไขกอไก่กับขอไข่เนี่ยเขาให้มาทำไมจริงไหมเราก็ต้องใช้ให้เป็นประโยชน์ เราจะเห็นว่าเนี่ย ตรงนี้เป็นลบ x ตรงนี้ก็เป็นลบ x ใช่ไหมงั้นพี่จะแทนนะครับ แทน x เนี่ยด้วยลบ x เข้าไปนะครับ โอเคไหมในสมการที่1เขียนด้วยในสมการที่1เนี่ยเราก็แทนไปเลยเป็น f ของลบ x แล้วก็ลบของ อันนี้เป็นลบใช่ไหมฟังก์ชัน g แล้วก็ลบ x มีค่าเท่ากับอันนี้เป็นลบ x กำลังสองอันนี้ก็เป็นลบ2แล้วก็ลบ x ใช่ไหมซึ่ง f ลบ x เนี่ยตัวนี้เขาบอกว่าได้แหละได้ลบ fx นั่นเองนะครับ ส่วน g ของลบ x ตัวเนี้ยจะได้ gx เลยนะแล้วฝั่งนี้ก็จะเป็น x กำลังสองบวก 2x เนาะเป็นสมการที่ 2 เราก็แก้หา fx กับ gx มาครับแก้หาฟังก์ชันมา พี่ก็จะเอาอันนี้แล้วกันนะครับ เอาอะไรตั้งดี สมการที่ 1 บวกสมการที่ 2 นะครับ แก้หามา เราจะเห็นว่าอะไรตัดนี่ fx ตัดเนาะตรงนี้ก็เอามาบวกกันนะ ก็จะเป็นลบ2 gx อันนี้ล่ะ เอามาบวกกันฝั่งนี้2x ก็ตัดนะ อันนี้ก็จะเหลือ x กำลัง2บวก x กำลัง2ได้ 2 x กำลัง2เราย้ายลบ2ไปหาเราจะได้ gx เท่ากับลบ x กำลัง2เนาะได้มาแล้ว พอเราได้ตัวนี้เสร็จ เราก็เอากลับไปแทนในสมการที่ 1 หรือ 2 ก็ได้ครับพี่แทนในสมการที่ 1 แล้วกันนะ เนี่ยแทนเข้าไปในสมการที่ 1 นี่แทนเข้าไปในนี้เลย เราก็จะได้เป็น Fx นะครับ แล้วอันนี้เป็นลบของลบ x กำลังสองเท่ากับ x กำลังสองลบ 2x นะครับ จากตรงนี้ก็จะได้ fx นะครับ เท่ากับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง อันนี้ ลบเจอลบเป็นบวกเนาะ ก็จะเป็น บวก x กำลังสองเนาะ เท่ากับ x กำลังสองลบ 2x นี่ อันนี้ก็ตัดการสวยงาม x กำลังสอง ดังนั้นได้ fx มาแล้วนะครับ เท่ากับลบ 2x โอเค ได้ทั้ง fx กับ gx มาแล้ว ทีนี้เรามาดูสมการนี้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราต้องแก้หา a มานะ เราก็ ทำได้สบายมากนะครับ พอเราได้ 2 ฟังก์ชันนี้มาแล้วนะ โอเค เรามาดูกันเลย เดี๋ยวเขียนสมการนี้มาก่อนแล้วกัน f ของ 10 บวก a นะครับ แล้วก็ลบ f ของ 10 ลบ a เท่ากับ g 10 เนาะ เนี่ย เราก็แทนตัวนี้ 10 บวก a เนี่ยเข้าไปในตัวนี้เนาะ เนี่ยแทนเข้าไปแทนที่ x ให้หมดเลยนะ ในฟังก์ชัน f เราก็จะได้เป็นตัวนี้เป็นลบ2แล้วก็คูณกับ 10 บวก a เนาะ แล้วตัวนี้ก็เป็น ลบ ตัวนี้ก็เหมือนกัน เนี่ย แทน 10 ลบ a เข้าไปในฟังก์ชัน f นะครับ เราก็ได้ดูตัวนี้ก็จะเป็นใส่วงเล็บไว้ มีลบ2ด้วยนะ ระวังนิดนึงเรื่องเครื่องหมาย แล้วตัวนี้ก็เป็น 10 ลบ a นะครับ คูณกับ 10 ลบ a โอเค แล้วเท่ากับฝั่งขวา g 10 แล้วก็แทน 10 เนี่ยเข้าไปในฟังก์ชัน g นะครับ เนี่ยแทนเข้าไป ก็จะได้เป็น ลบของ 10 กำลังสองนะครับ มา ก็คิดเลขมา ก็จะได้เป็นตัวนี้ คูณลบ2เข้าไปนะครับ ก็จะได้เป็น ลบ20 แล้วก็ลบ 2a นะ แล้วตรงนี้ นะครับ ลบเจอลบเป็นบวก ลบเจอลบเป็นบวกก็ เดี๋ยวเขียนอย่างนี้แล้วกัน ตามนี้ เราก็คูณ2เข้าไปใช่ไหมนี่ ลบเจอลบเป็นบวกแล้วก็เหลือบวก2คูณบวก2เข้าไปนะครับ ก็จะได้เป็น บวก20 แล้วก็ อันนี้เป็นลบ 2a เนาะ เท่ากับ อันนี้ล่ะ ก็จะเป็นลบ100ใช่ไหม นี่ 20 ตัดนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ลบ 4a เนาะ เท่ากับลบ100 ย้ายลบ4ไปหาร ดังนั้น a ได้ 25 ครับ โอเค ได้ a มาแล้ว ก็ง่ายแล้วครับ โจทย์ถามตัวนี้ไง นี่ มาดู f ของ g แล้วก็ a เราแก้มาแล้วคือ 25 เนาะ ก็จะเป็น g 25 ก็แทน 25 เข้าไปในนี้นะครับ ก็จะได้เป็นลบของ 25 ยกกำลัง2 25กำลัง2ได้เท่าไหร่เอ่ย ท่องสูตรคูณแม่เบิ้ลได้ไหม จะได้ 625 นะครับถ้า อันนี้พี่จำได้ไงเลยตอบได้เลยนะครับใช้บ่อย สุดท้ายครับแทนลบ 625 เนี่ยแทนในตัวนี้ได้คำตอบแล้วนะครับ ใน fx เราก็จะได้เป็นลบ2คูณกับลบ 625 นะคำตอบก็คือ 1,250 ครับ ข้อนี้ ตอบช้อย 1ก็จะเห็นว่าไม่ยากนะครับ โอเคไหมแนวเนี้ยเคยออกมานะก็คือ ให้เราแทนแบบเนี้ย อันเนี้ยก่อนอื่นก็ให้ตัวนี้มาก่อนเนาะแล้วเราแทน x เนี่ยด้วยลบ x เข้าไปนะเราก็จะได้แบบนี้ แล้วก็ให้ เราแก้2ตัวแปรมานะเราก็ได้ ฟังก์ชัน2ตัวนี้มานะแล้วสามารถทำต่อได้แบบง่ายๆ แนวนี้ก็เคยออกนะในแพทปีเก่าๆเลยอ่ะ พี่จำไม่ได้ปีอะไรนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับข้อนี้ โอเคนะไว้เจอกันใหม่ครับครั้งหน้าสวัสดีครับ